ถนนกว้าง กว้างมากถนนลาดยางด้วย เอา
มาไหนๆก็มาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้นักเรียนลงทางที่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับ โรงเรียนเนี่ยวัดเนี่ยวัดตาลงเรือเนี่ย
อาสาลงเรือเหรอ
ครับ
โอ้โหชุดนักเรียนทำไมโอ้โหหน้ามันเหมือนคุณครูมากเลย
พอดีอายุเท่าคุณครู
โอ้โหชุดนักเรียนอยู่ทักคุณครูไปหมดแล้ว
วันนี้เราพามาเที่ยวดีกว่า
อ่ะ
เที่ยวดู ที่สวยๆสักหนึ่งแปลง
ที่สวย
เป็นแปลงละ200 ตารางวา
ๆยังไงอะ
นี่เขาแบ่งจัดสรรปันส่วนเลยลงตัวมากเลย
มันมีกี่แปลงเนี่ย
มันมีอยู่8แปลงตอนนี้เหลืออยู่3แปลง
เอา3แปลงทำไมมันไปแล้วเล่ามันไป
ก็ยังไม่ได้ทันทำสื่อโฆษณาลงโฆษณาท่านผู้ชมชมเลย
อ่ะ
โทรมาแล้วก็เอามาดู
โอ้โหแค่ถ่ายรูปลงเพจแค่นั้นน่ะ
ใช่
โอ้โห
แล้วแปลงนี้มันไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนะ
เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ110 กว่ากิโล
อ่าฮะ
เซ็นทรัลเวสเกตเนี่ย แล้วนี่เดี๋ยววิวภูเขาด้วยนะเห็นไหม นั่นแหละนู่น
วิวไกลๆ
อำเภอห้วยกระเจา
อ่ะ
ประมาณสักไม่ถึง10 กิโลแล้วเอ้าอำเภอห้วยกระเจาเนี่ย
อ๋อตัวอำเภอห้วยกระเจาประมาณสัก 10 โล
วิ่งถนน 4 เลนเส้นใหญ่เนี่ยอันนี้มันเป็นถนนย่อยเข้ามา
ถนนชนบทว่างั้น
เราแหวงกันเราแหวงรถมานะ
ไปเราเริ่มลงมาดีกว่า อ่ะ
แล้วเนี้ยมันอยู่ที่ ห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีก็จริงแต่มันใกล้สุพรรณ
อ่าฮะ
จากสุพรรณเนี่ยประมาณสัก40 กิโล
อืม
ห้วยกระ จังหวัดกาญเนี่ยประมาณ50 กว่าเกือบ60อ่ะ50 กว่ากิโล
อ๋อ โอเคตรงนี้มันอยู่แถวๆเขตรอยต่อสุพรรณนั่นแหละมันอยู่ใกล้กับอู่ทองมากกว่านะครับ
ใช่
เวลามาจากกรุงเทพเนี่ยมันจะเข้าอู่ทองก่อนนะ
<laughs> แล้วก็เปิดเรียนเนี่ยเดี๋ยวตั้งจะลิ้นพันกันเลยเนาะ
เออ ลิ้นพันกันเลย
เป็นไงเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ย
อ่ะ อ๋อ
เป็นไง
สุดยอดเลย
ขาวพอขาวเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เคยเห็นเลยนะ
นี่
โอ้โหแขนกับขาไม่เคยเห็นเลย
ดูผิดกันเลยไหม โอ้โห
<laughs> นานๆได้เห็
<laughs> ขาอ่อนขาอ่อน
นส่วนอื่นดิได้เห็นขาอ้วนดิ
ขาอ่อนทิศอื่น
อยากเห็นลุงอึ่งเนี่ยโอ้โหถอดอีกต้องเม้นมาอีกแล้ว
เฮ้ ยใครอยากจะดูอ้าว คอมเมนต์เข้ามานะ
<laughs> ได้อยากดูเม้นมาเลยนะวันนี้มาโชว์ขาอ่อนหน่อยนิดนึง
น้ำลายไหลใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละ <laughs> เป็นเมือกเลยน้ำลายไหล
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูพื้นที่200 ตารางวาอะไรดีกว่า
เอาไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่ติดถนนนี่เลยถนนหินคลุกเนี่ย
อ๋อต้องลงอีกหน่อย
ลงไปหน่อย
โอเค
นี่
ไป
เข้าไปประมาณสัก100 เมตร
อ่ะฮะ
มันจะมีอยู่8แปลงก็แล้วเหลือมันจะเหลือตอนเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหม
อ่ะฮะ
มันจะเหลืออยู่5 6 7
อ้าวเหลือ3แปลง
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยพุทธันโต
โอ
พรหมรังสีเนี่ย
้ยจานโตองค์ใหญ่
อะไรวัดอะไรอ่ะ
วัดสะลงเรือ
เอ้าก็ไม่ไกลจากนี่สิ
ตรงนู้นเลย ใช่ไม่ไกลเลยเวลาจุดนัดพบก็มาที่วัดสะลงเรือก็ได้
ประมาณ1 กิโลครึ่งเนาะ
ประมาณ1 กิโลขึ้นพาไปชมวัดสวยๆด้วย
มีทั้งเรือหงเรืออะไรนะโอ้สวยผ่านมาเมื่อเช้านี่เนาะ
สวย อย่างนี้เลยอ้าว
อ่ะถ้าใครชอบแปลงนี้ นัดเจอกันที่วัดสระลงเรือ
ได้ โอเคหรือว่าอยากรู้ว่ามันห่างจากท่านยังไงกี่กิโลจับไปที่วัดสะลงเรือ
อ่ะเดี๋ยว
ตำบลสะลงเรืออำเภอห้วยกระเจากาญจนบุรี
จะรู้ว่าแปลงนี้แต่แปลงนี้มันจะห่างจากวัดสระลงเรือประมาณ1 กิโลครึ่ง
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นท่านอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อยู่ขอนแก่นอยู่เชียงรายท่านจับมาที่วัดสระลงเรือท่านจะรู้ระยะทางของท่านและบวกมาอีก
ใช่
1.5 กิโล
อยู่แอฟริกาแคนาดาก็ลองจับมาดูครับ
จับมาดู
ใช่ โดนจับปะสิ
<laughs> นี่ถนนใช่ไหม หินคลุกเลยติดเลยติดที่เราเลย แต่ข้อเสียก็มีนะ
นี่ ยังไง
ถนนหินคลุกไม่ว่า ไฟฟ้า
ไฟฟ้ายัง
ยังไม่ถึง
ไม่ผ่านหน้าที่
มันอยู่แค่หมู่บ้านนะ
อ่ะ
เลยมาประมาณสักออกมาประมาณสัก150 เมตร
อ๋อ
ก็อยู่ในที่เราแล้วถึงที่
แต่ว่าเราก็ขยายเขตมาได้ใช่ไหมดึงมาได้เนี่ยมันอยู่บ้านเรือนก็เห็นอยู่
ได้ นั่นแหละประปาก็อยู่ตรงนั้น
โอเค
คือแปลงเนี้ยมันไม่ไกลจากชุมชนว่างั้นเถอะนะ
อ่ะฮะ โอเคลงมาจากลาดยาง100 เมตร
บางคนบอกโอ้โหมานี่ เปลี่ยวจังอะไรจังเอ้าท่านชอบความสงบท่านกับแปลงเนี้ย เพราะว่ามันหนึ่งมันออกจากชุมชนมาประมาณสัก150 เมตร
อ่าประมาณนั้น
นั่นแหละท่านก็สบายสบายแต่แปลงเนี้ยมาถมไปแล้วสิ
อ้าวระดับเดียวกับถนนเลยเนี่ยเห็นธงชมพูแล้วโบกสะบัด พัด
อันนี้ล็อกที่8นะเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อไอ้ล็อกที่มันใกล้กับลาดยางที่สุดเนี่ยเรียบร้อย
อันนี้มันจะคือยังไงล่ะมันจะกว้างเขาหน่อย
จองแล้ว อ่าฮะ
อยู่ที่ประมาณสัก22 เมตรแต่แปลงเราอยู่ประมาณสัก20 เมตรหน้ากว้างถนน
โอเคไอ้3แปลงที่เหลือมันหน้ากว้างประมาณสัก20 เมตร ลึกประมาณเกือบๆ40ประมาณนี้
ประมาณนั้น
โอเค
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยล็อกที่7ล็อกที่6ล็อกที่ 5ล็อกที่อะไรนะล็อกที่5กับที่6เนี่ย
อ่า
จะมีต้นไม้
อ๋อนี่ต้นไม้กลางใหญ่ๆเลย
นี่ ล็อกที่6จะมีต้นสะเดา
โอ้โหลมพัดนี่กล้องสั่นเลยเนี่ย
โอ้โห <laughs> ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมด้วยบางทีกล้องมันอาจจะสั่นเนาะ
อ่า โอ้โห
เนี่ยเราต้องใช้เป็นอะไรนะแบบกองถ่ายแบบกองใหญ่ๆเนาะทำห้องถ่ายทำเลยเนาะ
อ่า
อัดเลยโอ้โห
โอ้แต่ลม ผลักกล้องเลยเนี่ย
<laughs>
โอเค
เย็นสบายอยู่เนี่ย
ได้
ท่านสามารถปลูกที่พักอาศัยปุ๊บทำสวนเกษตรเล็กๆเหมาะเลยนะ
เหมาะเลย
แล้วดินที่เนี่ยมันเก็บน้ำอยู่นะแต่อันเนี้ยเป็นดินถมแล้ว
ใช่
ดินเก่ามันจะอยู่ลึกลงไปประมาณสักเมตรหนึ่งนะ
เดี๋ยวพาไปดูดินเก่าดินเก่าเป็นดินล้วน
ใช่ใช่
นะ
นี่เห็นไหมปุ๊บนี่จบนี่ล็อกที่7ยังเหลือนะล็อก7ยังเหลือ ล็อก6 เหลือล็อก5เหลือ
ล็อกเจ็ด นี่ล็อกเจ็ด ตั้งแต่ตรงนี้
จากตรงนี้
นะ
มานี่เลยมาหาทิศอื่นนี่มา
มาหาทิศอึงเลย
มางี้
ฟืด
นี่ 20 เมตรได้นะ
นี่ 20 เมตร
เนี่ย แล้วยาวไปเลย
ขอดูช่วงยาวหน่อย
มันจะคล้ายๆมันจะเฉียงๆตามถนนหน่อยนะดูรูปทรงแล้ว
มันตามถนน
มันไม่ได้ตรงแบบนี้มันจะเฉียงๆหน่อยฮะ
มันจะยาวไปตรงนู้น
เนี่ย ประมาณ40 เมตรได้
โอเคเนี่ย
นี่ล็อกที่6 จะได้ต้นสะเดานะแล้วก็ต้นประดู่หน้าที่เลยจะอยู่เนี่ย
ยิงไปนู้น อ่าฮะ
เห็นไหมเห็นไหมได้ความร่มเย็นเลยความร่มรื่น
อ้าวโอ้โหแปลงนี้ได้ต้นไม้ใหญ่
นี่ ล็อกที่5จะมีต้นประดู่อยู่ด้านใน
อ่า โอเค ได้ พูดถึงแปลงนี้ก็ซื้อเก็บได้ใช่ไหม
เก็บได้ดิ
ใช่
เก็บหรือว่าให้ลูกหลาน ทำท่านปลดเกษียณหรืออะไรอะใช่ไหม
อ่า
มีลูก2 คนซื้อเลยยก3แปลงเลยนั่น
อ้าว
เห็นไหม
นั่น
คนละ2 งาน2 งาน2 งาน เราตายายปลูกสักแปลงหนึ่ง
<laughs> อ่า
ลูก2 คนให้คนละแปลงโอ้โห
อ้าว ลูกเรื่อง
เพราะราคาเนี่ยมันไม่ได้โด่งสูงลิบนะ
อ่าฮะ
290,000เนี่ยท่านสามารถ
ใช่ก็คือเหมือนคนงบน้อยๆหาพื้นที่น้อยๆแหละ
ใช่ใช่
อยู่แถวชนบทหน่อยนะ อ่า
เพราะตอนนี้คนก็เริ่มจะออกมาอยู่ข้างนอกกันหมดแล้วในเมืองอาจจะแน่นโอ้โหหลังคานี่ชนกันเลยบางทีเดินเนี่ยตัวเป็นไอ้จิ้งจกรีดเข้า
<laughs>
รูไอ้เรารูกระดานเลยไง
ใช่โอ้ในกรุงเทพยิ่งโควิดด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็ออกมาหาที่ต่างจังหวัดกันเยอะ
ใช่
นะครับผมก็ลองฝากแปลงตัวเนี้ยเป็นทางเลือกอู้ด้านหน้านี้
นี่ล็อก5
อ่ะฮะ
อันนี้ล็อก5เนี่ยนะล็อก5นี่
ไหน
ล็อก5จะเป็นโล่งๆเลย
อันนี้นี่
ล็อก 6ล็อก7นะ
อ้าวนี่ล็อกห้า
อย่างที่บอกไว้ข้อดีบอกไปแล้วนะ
อ่ะ
ถมแล้ว ไม่ไกลจากชุมชน
อืม
และราคา 290,000เนี่ยท่าน ผมว่านะ เหมาะเลยละ นะสำหรับคนที่มีงบ
เหมาะยังไง
คือ พอประมาณแล้วก็เหลือไว้ เขาเรียกอะไร เอาไว้ทำต่อยอดทำเชิงธุรกิจได้เลยใช่ไหม
โอเคเหมือนคนมีงบจำกัดแล้วต้องการเผื่อไว้หลายอย่างเผื่อไว้บ้านเผื่อไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ เผื่อทำบ้านทำรั้วอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ซื้อตัวที่ดินก็สักไม่เกิน300,000ก็ลองมาดูครับผมหาบ้านหลังเล็กๆมีบ่อเล็กๆลองดู
ใช่ ขุดบ่อได้เพราะดินเนี่ยมันเก็บน้ำได้เดี๋ยวเราเดินไปดูหลังดีกว่า
ใช่ ได้
ไปไอ้หลานยศเดี๋ยวต้องรีบไปโรงเรียนอีกนะ
โอเค เอาละ
เพราะครูผอ.โทรมาเมื่อกี้นะ
โทรมาบอกว่า
ไอ้ เด็กชายอึง จะมาโรงเรียนไหมเนี่ย ครูจะกลับบ้านอยู่แล้วเนี่ย3 โมงจะ3 โมงเย็นแล้ว
ทำไมไม่ให้ครูมาหาเองบ้างอ่ะ
ครูก็อายุเท่าๆกันนี่แหละจะมาไม่ไหวอยู่แล้ว
<laughs> โอเค
ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกเนาะ
ใช่
พามาชมพามาเที่ยวเฉยๆ
ใช่
เราไม่ได้ว่าจะมาเน้นเรื่องการขายอะไรท่านชอบท่านพอใจท่านก็ขอเข้ามาชมได้
ขอข้อเสียเยอะๆหน่อยได้ไหมเนี่ยเวลาคุณ
ข้อเสีย ก็คือ เผื่อลูกค้าจะมาดูนะ
แล้ว
คือถนนเนี่ยมันก็จะโค้งตาม ชนบทว่างั้นเถอะ
อ้าวใช่เพราะว่าต้อง
ลบ
อ่ะ
หลบเขามั่งหลบอะไรมั่ง
ใช่มันก็ต้องโค้งหลบภูเขา
มันไม่เป็นเส้นตรงมันถึงจะถึงไว
ใช่มันไม่เหมือนกันในกรุงเทพใช่ไหมมันตรงปุ๊บแล้วก็ค่อยเลี้ยวตรงปุ๊บค่อยเลี้ยว
อ่า อ่า
อันนี้มันต้องบอกข้อแตกต่างหน่อยนิดนึงบางคนมาจากกรุงเทพแล้วเพิ่งเดินทางมาต่างจังหวัดอย่างเงี้ยอยากมาดูแปลงนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะคดเคี้ยวหน่อยนิดนึงแต่ว่ามันเป็นถนนลาดยาง
ใช่ อ่า ลาดยางเลยลงมานิดเดียวเอง100 เมตรเอง
ใช่ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยคือมันเป็นถนนลาดยางเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็ต้องคดเคี้ยวหน่อยนิดนึง
ใช่ อ่า
บางท่านก็เลยคิดว่ามันไกล
มันไกล แล้วท่านอยู่ในแต่ในเมืองอาจจะเอ้ยไปนี่ก็ตึกร้านบ้านช่องฮะอยู่เนี่ยก็เอามาแต่พื้นที่โล่งมีสวนมีไร่อะไรเงี้ยมันก็ดูโล่งๆ
ใช่ ใช่
ท่านอาจจะคิดว่า มันดูไกลไง
ใช่เพราะเมืองชนบทเนี่ยพื้นที่เขามันเยอะๆหน่อยนิดนึง
คนบางทีบางบ้านเนี่ย10 ไร่20 ไร่บางคนเป็น100 ไร่
ใช่เพราะว่าแต่ในกรุงเทพเนี่ยบางทีมัน25 ตารางวา50 ตารางวาอย่างเงี้ย
มันก็ติดกันดิ
ใช่เราเดินไปประมาณสัก 10-20 เมตรก็เซเว่นอย่างเงี้ยคือพอท่านออกมาเดินทางเงี้ยคือมันก็เลยบอกว่าไกล
เออ ใช่
ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลย
ท่านบอกถ้าท่านบอกว่าเอ้ย ไกลเว้ยอะไรก็ไม่ต้องมาแล้ว
ใช่ก็ต้องบอกข้อเสียไว้ก่อนเลย
เปลืองน้ำมันท่านด้วยเปลืองน้ำมันท่าน
จะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกกัน
เออ
นะบอกไว้ตรงๆ
อ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวให้มาดูข้างหลังนี่ไง
โอเค
เนี่ย
ไป
เห็นไหมเราถมมาประมาณ1
โอ้ย
เมตรเห็นไหม
อ้าวนี่
เนี่ย
ผมไปแล้วนะ
พื้นเก่าพื้นเก่านะพื้นเก่าก็ทำนา
ฮะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
ตอนเนี้ยก็คือ ฝนฟ้าไม่ค่อยจะตกว่างั้นเถอะ นาก็ไม่ทำแล้วเอา ทำไร่อ้อยไร่ข้าวโพดกันโอ้เยอะเนาะ
ใช่
มันใช้น้ำน้อยไง
มันไม่ต้องพึ่งน้ำเยอะ
ใช่
อีกหน่อยก็ขุดบาดาลได้ นะอันนี้ขุดบาดาลได้แต่ว่าเนี่ยหลักๆตรงที่เราเดินมามันไม่ค่อยมีบ้านเท่าไหร่ตรงเนี้ยมันจะเป็นบ้านกระจุกกระจุก
นี่บ้านหนึ่ง ห่างไปสัก5 ไร่อีกบ้านหนึ่ง ห่างไป 3 ไร่บ้านหนึ่งอย่างเงี้ย
เนี่ย
เห็นไหม
ชิดที่เนี่ยก็เป็นบ้านนะ
บ้านแล้วก็ไฟฟ้าอยู่นั่นไงมีไฟบอกทางไฟบอกทางเห็นไหม
ไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นนะ โอเคนะเป็นไฟลายทางก็อยู่ตรงนั้นนะก็ดึงมันนิดเดียว
ใช่
คือขยายเขตมันขยายฟรีมันไม่เกิน200 เมตร นะมันขยายฟรี
ประมาณ 150 เมตรเนี่ยน้าว่านะ
ใช่
ไป
ประมาณนี้นะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะ
ใช่ล็อกละ2 งาน
2 งาน 290,000
นะครับผมใช่ตำบลสระลงเรือห้วยกระเจากาญจนบุรี นะครับ กรุงเทพเนี่ยก็บอกไปแล้วนะข้างต้นประมาณ 115จะในนี้นับจากเวสเกตใช่ไหม
ประมาณนั้น บัจเกต
โอเค อันไหนนับจากลูกเกดก็
<laughs> ไปนับกันดิ
โอเค นะ
ให้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทาง
ใช่ไปพักพิงแถวต้นประดู่ไหม
เริ่มจะร้อนแล้ว
เริ่มร้อนแล้วเหมือนกันอ่ะให้ดูพื้นที่โดยรอบก่อนนะ
มาตอนนี้ ท่านชอบก็ขอเข้ามาชมกัน
ใช่
ไม่ชอบไปดูที่อื่นก่อนให้ถูกใจก่อน
ไปดูที่อื่นก่อนดีกว่านะเทียบกันไปเลย
ของเราเป็นตัวเลือกสุดท้ายก็ได้ ถ้าท่านไม่ชอบใจแปลงที่อื่นท่านมาดูแปลงเรา ถ้าท่านไม่ชอบใจอีก เพจอื่นเขาเรียกอะไร ที่ ของช่องบอยเศรษฐีนาคราชก็ยังมี
ก็ไปดูชิ้น
อาจจะเป็น5 ไร่ 10 ไร่ก็มี หรือท่านชอบสวนท่านชอบริมน้ำท่านชอบ ริมเขามี
ลองมาติดต่อดูได้ เอา เห็นตรงนู้นแวบๆไอ้นั่นมันคือจอมปลวกเปล่า
อะไรอ่ะ จอมปลวกดิ
จอมปลวกเนี่ยมันมีวิธีดูนะว่าอันนี้เป็นจอมปลวกเจ้าที่หรือว่าเป็นจอมปลวกธรรมดา
อะไรอ่ะ
อันนี้ลองส่องดูดีๆนะ อันนี้ถ้าส่องดูดีๆปุ๊บลองหาดูที่ว่ามันมีอะไรไม่มีอะไรยื่นๆมาไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีแสดงว่าอันนี้เป็นจอมปลวกธรรมดาเพราะว่าถ้าเป็นจอมปลวกเจ้าที่เนี่ยมันจะต้องมีโฉนดยื่นออกมาด้วย
ยืดออกมา
ก็มันเป็นโฉนดอยู่ในจอมปลวกอันนี้เขาเรียกว่าจอมปลวกเจ้าที่แต่นี่คือไม่มีโฉนดไงมันก็เลยหาดูว่าไม่มีโฉนดไหม
โอ้โห มันเล่นอามุกอะไรวะเนี่ย ก็คือมันข้างล่างมันอาจจะมีตอไม้เล็กๆมันชื้นไง
ใช่ ใช่
ปลวกมันก็กินมันก็
ปุ๊บ กิ
ขี้มันเนี่ยขี้มันมันกิน
นมันก็กุยมาเรื่อย
เนี่ยมันไม่ใช่อะไร
อ้าว โอเคทำคันสไตล์อย่าซีเรียส <laughs> อย่ามาหาสาระแถวนี้
ก็ขอฝากด้วยเนาะ
<laughs> ได้
สำหรับวันนี้นะครับทิศอึ่งนำดีและหลานยศ หนุ่มหน้ามนทั้งคู่ว่างั้นคนอารมณ์ดี
ใช่
วันนี้เดี๋ยวจะไปเรียนต่อ
โอเค
ก็ขอฝากด้วย200 ตารางวาห้วยกระเจากาญจนบุรี 290,000 โฉนดคุดแดงนะจ๊ะนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ